ก็ขอกราบสวัสดีนะครับมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับผู้มีใจรักการสะสม เหรียญกษาปณ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับตอน เย็นๆนะครับ หลังเลิกงานนะครับ เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็มาดูการรีวิวการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ทางเราก็ ยกตัวอย่างเหรียญมาหนึ่งชนิดนะครับ เอาเป็นชนิดเหรียญเล็กๆกันบ้างนะครับ หลังจากที่ เล่นเหรียญชนิดเหรียญใหญ่ ๆ มา หลายคลิปหลายครั้งแล้วนะครับ จึงนำมา วันนี้นะครับเราจะมาเหรียญ 25 สตางค์ครับถึงคิวของ เหรียญ 25 สตางค์กันบ้างนะครับ ที่ เป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆครับ เนื่องจากว่า มีการเรียกเก็บ คืนไปเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ เหรียญ 25 สตางค์นี้นะครับ ได้เริ่มที่จะหายไปจากระบบหมุนเวียนของเรา ไปสักพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ จึง อยากจะมาแนะนำข้อมูลครับในส่วนนี้นะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญนะครับได้ เริ่มสะสมกันไว้นะครับ ซึ่งมีการคาดการณ์กันต่างๆ นานาครับของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ราคาอาจจะสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดพศไหนๆครับ 10 บาท 5 บาท 1 บาท 2 บาท หรือแม้กระทั่ง 50 สตางค์และก็ 25 สตางค์นี้นะครับ ราคาก็อาจจะ สูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวครับ เนื่องจากว่ามีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้า เรื่องราวของเหรียญ3เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะ ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งสั่น ติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็ มาเริ่มกันเลยครับที่เหรียญ 25 สตางค์เหรียญแรกครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วครับ ปีพุทธศักราช 2537 นะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้แต่สภาพก็ยัง ดูชัดเจนนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญอลูมิเนียมบอนซ์นะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 25 สตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 16 มิลลิเมตร น้ำหนัก 1.9 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ มาดูข้อมูลข้างหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัด พระมหาธาตุนะครับวรมหาวิหารนะครับ ส่วน ด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ และตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2537 นั่นเองนะครับ ส่วน ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 25 สตางค์นะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2537 นี้มียอดผลิตอยู่ที่ 102 ล้านนะครับ 856,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้ครับ เนื่องจากว่าเหรียญชนิด 25 สตางค์ครับมีเอกลักษณ์โดดเด่น สวยงามในตัวนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 15 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับหรือว่าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้ เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้ครับกำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญ เป็นจำนวนมากครับ ซึ่งเหรียญลักษณะพิเศษของ 25 สตางค์นี้ครับ ชนิดที่หาง่ายที่สุดก็คือที่พบเจอกันบ่อยนะครับ ก็ อาจจะเป็นเหรียญ2ขอบนะครับ หรือว่าเหรียญปั๊มซ้อนต่างๆนะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2535 นะครับ ซึ่งผ่านมา เกือบจะ 30 ปีแล้วนะครับ แต่ รายละเอียดก็ยังชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมบอนนะครับ ราคาอยู่ที่ 25 สตางค์นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 16 มิลลิเมตรน้ำหนัก 1.9 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดพระมหาธาตุนะครับวรมหาวิหารนะครับ ส่วน ด้านบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็ปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2535 นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข 25 ไทยและ 25 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์ครับอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 25 สตางค์รุ่นปีพ.ศ. 2535 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 71 ล้านนะครับ 3 แสน 3 แสนนะครับ 11,000 เหรียญนะครับ ซึ่ง เป็นยอดผลิตที่ ยังถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น มือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้ครับ แต่เนื่องจากว่า เหรียญ ชนิด 25 สตางค์นี้ครับได้หายไปจากระบบหมุนเวียน ของเราไปเมื่อสักพักครับบางคนก็อาจจะมีบางที่ก็ยังอาจจะมีใช้สอยอยู่นะครับ แต่ ก็อาจจะเป็นแบบ รุ่นใหม่ครับ อาจจะเป็นแบบเนื้อทองแดงซะมากกว่านะครับ เท่าที่ เคยเห็นมานะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 15 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ หรือว่าอยากจะได้พี่ๆน้องๆที่อยากจะได้ราคาที่สูงก็ ไม่จำเป็นต้อง มียอดผลิตน้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องหายากติดลำดับนะครับ เพียงแต่ว่า มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะของ เหรียญ ชนิด 25 สตางค์นี้นะครับ ก็คือ ที่พบที่เจอกันบ่อยครับ ก็จะเป็นเหรียญเนื้อเกินต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นเหรียญ พิมพ์เบี้ยวปั๊มเบี้ยวนั่นเองนะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2532 นะครับ ก็ 32 ปีแล้วครับอายุ เท่าๆกับเหรียญเลยนะครับ ตอนนี้ครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญอลูมิเนียมบอนซ์นะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่25 สตางค์นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 มิลลิเมตรน้ำหนัก 1.9 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายนะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับแล้วก็ปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2532 นั่นเองนะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 25 สตางค์นะครับรุ่นปีพ.ศ. 2532 นี่มียอดผลิตที่58 ล้านนะครับ 940,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าน้อยนะครับสำหรับเกรดเฉลี่ยของคนไทยนะครับที่ มีไว้นะครับ เพราะว่าคนไทยก็ตกเฉลี่ย 60-70 ล้านครับยังเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2532 เนี่ยยัง ตกเฉลี่ยคนละเหรียญยังไม่ได้เลยนะครับก็ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งอยากจะมาแนะนำให้เก็บสะสมกันไว้เยอะๆนะครับเนื่องจากว่ามีการคาดการณ์กันไว้ต่างๆนานานะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นเท่า กว่าเดิมนะครับอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวเนื่องจากว่ามีการเรียกเก็บคืนเหรียญไปเป็นจำนวนมาก นั่นเองนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญ รุ่นปีพ.ศ. 2532 นี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 25 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับเราจะนำ เหรียญแบบไหนมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามเราคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ